สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้ง กับ YouTube ช่องหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ มาทำความรู้จักกับหุ้นต่างๆ แบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน ว่าหุ้นนั้นๆทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด ซับสไครบ์ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ข่าวสารหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ รู้จักกับเจ้าของสี TOA คงปฏิเสธไม่ได้ว่า TOA เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่คนไทยคุ้นเคย แต่รู้หรือไม่ว่าแบรนด์สีทาอาคารแบรนด์นี้มีเจ้าของเป็นคนไทย นั่นก็คือ ครอบครัวตั้งคารวะคุณ เจ้าของทรัพย์สิน หนึ่งแสนหนึ่งพัน ล้านบาท เป็นตระกูลมหาเศรษฐีที่มีทรัพย์สินมากที่สุดอันดับเจ็ดของประเทศไทย แล้วกว่าจะมาเป็นวันนี้ ครอบครัวตั้งคารวะคุณเริ่มต้นอย่างไร ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง หรือ หกสิบสอง ปีก่อน ครอบครัวตั้งคารวะคุณ เริ่มต้นทำธุรกิจจากการผลิตน้ำมันทาไม้ทินเนอร์ และต่อมาก็ได้ขยายธุรกิจไปเป็นผู้นำเข้ากาวลาเทกซ์ หลังจากนั้นครอบครัวตั้งคารวะคุณก็ได้เริ่มนำเข้าสีจากประเทศญี่ปุ่น ท้ายที่สุดก็ได้ก่อตั้งโรงงานผลิตสีทาอาคาร เปิดตัวสินค้า TOA หลังจากนั้น TOA ก็ได้เริ่มเติบโต และสามารถจดทะเบียน เข้าตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทย สาม ปีที่ผ่านมา โดยปัจจุบัน TOA ทำธุรกิจหลักๆ แบ่งออกตามโครงสร้างรายได้ ผลิตภัณฑ์สีทาอาคาร หกสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์สีและสารเคลือบผิว ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์อื่น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนใหญ่สินค้าจะขายผ่านทางช่องทางโมเดิร์นเทรด และช่องทางค้าปลีกเช่น โฮมโปร บุญถาวร แล้วตอนนี้ TOA ใหญ่ขนาดไหน เรามาเริ่มจากผลประกอบการบริษัท TOA Paint ประเทศไทย จำกัด มหาชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท กำไร หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบสาม ล้านบาท กำไร หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบสาม ล้านบาท กำไร สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาท จากผลประกอบการจะเห็นได้ว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อัตรากำไรสุทธิ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อัตรากำไรสุทธิ สิบเอ็ดจุดสอง เปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อัตรากำไรสุทธิ สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เกิดขึ้นมาจากรายได้ที่เติบโตขึ้น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ในขณะที่บริษัทสามารถลดต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงทำให้อัตรากำไรสุทธิเพิ่มขึ้น ตลอด สาม ปีที่ผ่านมา ทีนี้เรามาดูส่วนแบ่งการตลาดของอุตสาหกรรมสีในประเทศไทย TOA สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อักโซโนเบล ดูลักซ์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บีเยอร์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ โจตาน แปดเปอร์เซ็นต์ นิปปอนเพน ห้าเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์สีของ TOA มีส่วนแบ่งการตลาดมากที่สุดในประเทศไทย ในขณะที่รายได้ทุกๆ หนึ่งร้อย บาท ของบริษัทมาจากประเทศไทย แปดสิบหก บาท ต่างประเทศ สิบสี่ บาท ต่างประเทศที่ว่านี้ส่วนใหญ่อยู่ในประเทศในภูมิภาคเอเชียนที่ TOA Paint มีส่วนแบ่งการตลาดในภูมิภาคนี้ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่น่าสนใจคือ ปัจจุบันบริษัท TOA Paint มีมูลค่าบริษัท เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งตระกูลตั้งคารวะคุณเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทนี้ และเมื่อรวมกับทรัพย์สินจากบริษัทอื่นๆ เช่น บริษัทสตาร์คคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ทำให้นิตยสารฟอร์บจัดลำดับให้ครอบครัวตั้งคารวะคุณเป็นตระกูลมหาเศรษฐี ที่มีทรัพย์สินมากที่สุดอันดับเจ็ดของประเทศไทยเลยทีเดียว และข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ลงทุนแมนด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านจะได้รับข้อมูลสำหรับหุ้นตัวนี้ ขอให้เราเป็นอีกช่องทางในการนำเสนอแก่เพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยประโยคยอดฮิตว่า การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ